เช็คโพสต์กลุ่ม เอฟ ซี แป๋มวัดดวงสมาชิก หนึ่งจุดหก แสนคน เลื่อนมาปุ๊บโพสต์แรกเลยนะครับ ใครมีร้านเติมเพชรคุ้มๆไหมครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันหน้าตาคุ้นๆจังเลยอ่ะ ใครครับเนี่ย น้องๆคนดูจำได้ไหมครับว่าใคร โอ้ยรวยอะครับน้องๆ พี่เติมให้ผมสิ ร้านนี้เลยครับคุ้มสุดๆ มีใครคิดถึงพี่แป๋มวัดดวงทำคลิปกับลูก้าบ้างไหมครับ วันนี้นะครับพี่ก็เลยว่าจะไปแกล้งลูก้าหน่อยนะทุกคน ก็ถ้าใครคิดถึงพวกพี่ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้พี่ด้วย โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็จะทักแชทลูก้าไปด่วนๆเลย ว่าเว็บเว็บเปิดกล้องหน่อย เอฟ ซี คิดถึง
สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเมกใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังเท่ๆ กดสมัครสมาชิก วี ไอ พี เพียงแค่ ห้าสิบ บาท ใครที่กดสมัคร วี ไอ พี จอแจ๊จะได้รับเสื้อ limited จากช่องแป๋มวัดดวงไปด้วย หนึ่ง ตัว ไม่พอแค่นั้นสมาชิก วี ไอ พี จะคอมเมนต์เวลาพี่แป๋ม stream ได้อีกด้วย รีบๆสมัครกันล่ะ เร็วๆนี้แล้วเจอกัน
ทำทรงแบบพูดถึง เอฟ ซี ก่อนนะครับ พี่ทักไปเลยว่าเห็นหาร้าน เติมเพชรอ่า ฝากพี่เติมไหม คุ้มสุดๆ คุ้มสุดๆ ถ้าเราขอ ยู ไอ ดี เราจะเกรียนไม่ได้นะครับ เราต้องขอเมลพาส ก็คือรหัสอีเมลกับรหัสผ่านนะ โอเค เดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้ก่อนเลย รอมาอ่านครับทีเนี้ย ร้านไหน เฮ้ย มาแล้ว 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 พี่เติมเอง พี่เติมเองเดี๋ยวพี่จะแกล้งพูดประมาณแบบว่าพี่กำลังจะเปิดร้านเติมเพชรอย่างเงี้ย น้องๆคนดูอยากให้พี่เปิดร้านเติมเพชรไหมครับ ราคากันเองครับผมอยากจะมาเติมร้านพี่ไหม เดี๋ยวพี่จะแกล้งว่าพี่จะเปิดร้านเติมเพชรนะ พี่เติมเอง เติมเพชร อ่า เดี๋ยวให้ราคา ถูกถูก งบเท่าไหร่ เจอกูเกียนแน่น้องเฮีย งบสองแสนเวอร์ คือช่วงนี้นะครับลูก้าไปขอไปเป็นดาวต๊อกต๊อกนะ ไปแบบไปแบบว่าเป็นแบบวัยรุ่นเอวหักอะครับน้องๆ ตามหน้างานตามหมอลำอะครับ เออไม่เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปกับลูก้าเท่าไหร่นะคนดู
เอ๊ะฮัลโหลพี่แบมเงินเงินเขายังโอนโอนไปแล้วนะสองแสนอ่ะ
ดูแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคโอเคเงินเงินเข้าแล้วเงินเข้าแล้วได้ละได้ละ
สองแสน
อุ้ยเติมเกม
อันนี้อันนี้อันนี้
ทำไมจะเติมเกมเยอะจังอะเดี๋ยวนี้ฟรีไฟมีอะไร
อันนี้อันนี้คือ
พี่ก็ไม่ค่อยจะเล่นด้วยดิเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่กิจกิจกรรมมันเยอะไงเห็นแบบจะจะว่าเอาแบบเอาไปแจกคนดูเอาไปแจกสาวอะไรเงี้ยพอดีแบบรวยไงเออ
โอ้โห อ่าสองแสนเดี๋ยวถ้าเป็นร้านพี่เติมนะ พี่คำนวณให้ดูครับ ได้มาสี่ล้านหกแสนเพชร
เชียเวอร์
อืม ก็คุ้มนะ อันนี้พี่บวกโบนัสไปให้แบบราคาราคากันเองเนี่ย
โคตรเวอร์อะ
ราคาถูกๆ ราคากันเองเลย ตอนนี้นะครับ พี่ก็ได้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ อือหือ ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ได้เล่นนานมากๆ มันจะมาเติมเอาอะไรตั้งสองแสนวะเนี่ย ตอนนี้เรามาอยู่กับ ไอ ดี ลูก้าแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเพชรติดตัวมีหกคือแบบขี้ร้ายมาก และสรุปช่วงนี้ Free Fire มีกิจกรรมอะไรมาวะเนี่ยพี่ก็ไม่รู้นะครับว่า จะเติมอะไรเยอะขนาดนั้นวะสองแสนโอเคนะครับไอ้ลูก้ามันก็จะให้พี่เอาไปเติม ไอดีนี้นะเดี๋ยวพี่จะเติมให้พี่พี่เติมจริงนะพี่เติมจริงนะคือแบบหลังจากที่พี่แบบเงินเข้ามาสองแสนตึดึงตึดึงพี่เติมไปเลยนี่สี่สิบบาทพอได้มาตั้งหนึ่งร้อยเพชรโอ้ยได้มาตั้งหนึ่งร้อยเพชรอ่ะ อันนี้ชุดมังกร ชุดมังกรสี่ล้านเพชรนะครับชุดนี้สี่ล้านเพชรใช้เพชรซื้อไปแล้วสี่ล้านเพชร ก็เลยเหลืออยู่แค่เนี้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอยู่ปะน้องฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงว่าไง
เออคือแบบมันมันเติมเพชรนานอะดิมันใช้เวลานานเข้าเข้ามาเล่นเข้าเข้ามาเล่นก่อนไหมเข้ามาเล่นก่อนไหม
เอ้าไหน
เข้ามาเล่นรอสักเกมน่าน่าจะเติมเสร็จอะมันรอเพชรเข้าอยู่ตอนเนี้ยพี่เติมไปละสองแสนใช่ใช่เขาหาอีกไอดีเข้ามาเล่นรอก็ได้มา
โอเคโอเคโอเค
อ้าวเกมเด้ง
อุ้ยพี่อามเจอแกนสองร้อยกว่าดาว
ทุกคนครับ แป๋มวัดดวงจะกลับมารันวงการราชาฟรีไฟภาคอีสานแล้วนะครับตอนนี้พี่กับลูก้าเราได้เจอ rank Grand สี่ร้อยดาวโอ้โหจะห้าร้อยดาวโคตรเดือดเอานั่งมีปากก็พูดดิครับจะหุบปากไว้ทำไมครับ
เอ้ย ไม่ไม่คือผมตอนนี้ผมเออกำลังแบบลังเลอยู่ว่า
ตื่นเต้นหรอตื่นเต้นหรอเจอ rank Grand สี่ร้อยดาวนี่คือหวั่นเลยหรอ
เออตื่นไม่ไม่ไม่ตื่นตื่นตื่นเต้นไงว่าจะสี่ล้านเพชรเข้าบัญชีครั้งแรกอ่ะแบบผมจะเอาไปแอคสาวใครอยากได้แบบเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยก็แบบคอมเมนต์มานะครับ ดูไอดีด้วยอืมจะแจกอ่ะ
เดี๋ยวพี่พี่พี่ขออัดคลิปไปหน่อยนะพอดีเป็นลูกค้าของพี่เลยวางหนึ่ง
จะแจกคนด้วย โอเคโอเค
อุ้ย
พา วี ไอ พีป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ยิงเวอร์โพส
ถ้าถ้าปักถ้าถ้าปักธงมาถ้าปักธงมาผมเอาได้ไหมวะ
โอ้ ว้าว น้องพูดเยอะจังวะไม่ไม่ตั้งใจเล่นอ่ะน้อง
ไม่ก็ตื่นเต้นไงเออว่าจะได้สี่ล้านเพชรเข้าบัญชีครั้งแรกอะไรเงี้ยเออ
อ๋อได้เลยรอเลยเดี๋ยวจบเกมนี้เพชรน่าจะเข้าครบเรียบร้อยพอดี
เออได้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 
อันนี้คืออันนี้พี่ทำเลยนะ
จะได้จริงปะวะ
คิดยังไงมาเติมเกมตั้งสองแสนเนี่ยจะเอาไปทำอะไรหรอ
เติมไว้เผื่อเก็บไว้ปักธงไงก็แล้วแล้วก็จะเอาไปแอคคนดูได้ ก็รวยอ่ะทำไม
อ๋อจะทำกิจกรรมเล่นกับคนดูอะไรเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ทำกิจกรรมให้กับคนดูอะไรเงี้ยเฮ้ยหน้าผมเต็มเลย อุ้ยระเบิดมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เจอระเบิด
ไก่ไก่ป๊อกอุ้ยยูระเบิดอุ้ยโคตรเวอร์
เชียร์ระเบิดดาวสามอย่างกับโปเจอตี้แรงแกนสี่ร้อยดาวอย่างกับเจอโปเลยนะครับน้องๆ
อุ้ยโคตรเวอร์ ไม่ไม่คือคือผมถ้าผมได้เล่นแบบถ้าผมมีไอดีในในผมจะไปซื้อ skin ปืนดีๆเลยผมบอกแค่นั้นแหละแต่ก็แอบหวั่นๆอยู่นึงห้ามโกงนะอย่าโกงนะผมแจ้งความนะผมบอกเลย
เออไม่โกงไม่โกงเดี๋ยวน่าจบเกมนี้ก็น่าจะได้แล้วเนี่ย
ตื่นเต้นว่ะจะได้แล้วว่ะแพ้เลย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 ตอนเนี้ย
อุ้ยอุ้ยยิงโคตรไว
มันมันมันเจ็บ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 มันโดนมันโดน snipe ไปสิบนัด
ขวาซ้ายมีใครดูปะ
เราดูซ้ายอยู่ มันซ้ายมานะซ้ายมาหนึ่งซ้ายมาหนึ่ง
ซ้ายถ้าถ้าถึงบ้านกลางบอกพี่นะ
อุ้ยมันออกมามันมันมันมาบ้านกลางละมันมาถึงบ้านกลางละ
ถ้าถึง ว้าวว้าว
อะไรทำไมก่ำจังอ่ะ
อุ้ย คนนี้ยิงคมจริงหลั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 ง ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวแตก เฮ้ยเวอร์
สคริปต์สคริปต์
เวอร์เกิน
ลูก้าสคริปต์ครับลูก้าสคริปต์สไนยิงหัววาซาน โอ้
อุ้ย
น้องน้องตายตายตาย
ไม่ตายครับไม่ตายครับโทษทีครับลูก้าเวอร์ครับโทษที
บังไฟล้านบังไฟล้านสู้เขาบังไฟล้าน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  บังไฟล้าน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 ไปจุ๊บจุ๊บ
มาดิ
ระเบิดติดตายไปว้าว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 เลือดหนึ่งเลือดเลือดหนึ่งเลือดเลือดหนึ่งสกิตายสกิตายว้าว
โอ้โห เกิน
ไอ้ยาคนดูลุ้นกว่าคนเล่นอีกนะครับ
ลูก้าเกือบเวอร์ครับโทษทีเมื่อกี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเสร็จนะครับพี่จะไม่ให้ไอดีคืนมานะพี่จะแบบว่าไม่ไม่ยอมล็อกเอาไม่ยอมเติมเพชรให้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาไอดีไอลูก้าเนี่ยไปโพสต์ขายหน้าเฟซ พันห้าแล้วกันนะเติมไปสองแสนแต่ว่าพี่จะเอาไอดีนะไปขายพันห้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาแคปก่อนอ่าหน้านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะโพสต์ว่า หาแลกอุ้ยไอดีนี้ไม่รู้จะจะปล่อยราคาไหนดีอะทุกคน หรือแบบใครมีรหัสแบบว่าชุดบอทเอามาแลกก็ได้นะครับใครอยากได้หรือใครมีพิมพ์ ยู ไอ ดี มาเลยหาแลกปล่อยราคาร้อนปล่อยราคาร้อน สงกรานต์นี้มันร้อนนะเนาะต้อนปล่อยราคาร้อนต้อนรับสงกรานต์ ต้อนรับสงกรานต์ก็สงกรานต์หมดแล้วกูเพิ่งจะมาโพสเลยละกัน ตอนนี้ก็ผ่านมาสามชั่วโมงแล้วนะครับหลังจากที่พี่เกรียน ไอ ดี ของลูก้ามาพี่ก็ได้โพสต์หน้าเฟซไปเลยว่าหาแลกปล่อยราคาแล้วร้อนต้อนรับสงกรานต์ สองพัน เราจะมาไล่อ่านคอมเมนต์กันนะครับทุกคนชื่อคุ้นๆ ไอ ดี ใคร พร้อมปิด หนึ่งพัน แลกเพิ่มเติมที สองพันหนึ่ง ให้เลยชื่อคุ้นๆนะ ชื่อคุ้นๆ ไอ ดี คู่กัด ยี่สิบกว่าไอลูก้านี่นะรหัสพี่ลูก้าใช่ไหมก็คือแบบ ทุกคนรู้อะครับว่าแบบ เอฟ ซี พี่
อะไรแล้วแล้ว แล้วเอารหัสผมไปโพสต์หน้าเฟซขายอะไร คือผมเติมเขาไปให้เติมสองแสน
เอ้ยเอ้ย ไม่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 ก็แบบก็สองแสนอันนี้เป็นค่าแบบว่าจ้างพี่รีวิวรหัสไม่ใช่หรอครับน้องใช่ไหม
อะไรทำไมทำนิสัยอย่างเงี้ย
ค่าตัวพี่สองแสนนะจ้างพี่ทำคลิปอ่ะอืม
สองแสนเลยนะครับคุณจะเอาไงครับ
เอา
เอาขึ้นศาลเลยไหม
อุ้ย
ถ้าทำอย่างเงี้ย
ไม่ไม่อันนี้พี่ก็ซื้อไอดีมาขายครับอันเนี้ยไอ้ลูก้าสอง
ซื้อไอดีมาขายอะไรครับคือผมโอนเงินให้สองแสนเลย
ไม่ก็สองแสนเป็นค่าทำคลิปสองแสนเป็นค่าทำคลิป
โอนให้ไปเติมอ่ะ โอ้แม่งเล่นอะไรวะ
แล้วแต่ครับผมถ้าอยากได้ก็มาซื้อคืน สองพัน ไม่ก็หารหัสปักธงมาแลกแค่นั้นแหละไปไป
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องจริงๆบอกว่าเอาไปเติมเอาไปเติมแต่ ภาพแม่งคนดูเสียตังค์ไม่พอเสียความรู้สึกเสียพี่เสียน้องตัดพี่ตัดน้องโอ้ ถ้าใครอยากให้ผมแกล้งคืนนะครับทุกคนติดตามที่ช่องเวฟยืนหนึ่งเลยนะครับ